บนสวรรค์มีเน็ตเหรอครับ ถึงมีนางฟ้ามาไลฟ์ด้วย พูดจาดีนะคะเนี่ย พี่นี่หายป่วยหรือยัง ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ When do you live with Miss Grand Malaysia? I'm like, how to say, I'm so busy and so weakness. <laughs> But today I have photo shoot. That's why I come back and I want to talk with you guys. Hi Indy ดีค่ะพี่ดี สวัสดีค่ะ ไลฟ์แป๊บเดียวมาต่อ TikTok เรารู้ว่าทุกคนคิดถึงหรือเปล่า คิดถึงหรือเปล่า อยากรู้ไงว่าคิดถึงไหมก็เลยมา ทุกคนทำอะไรกันอยู่ถึงบ้านกันหรือยังคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะคะ I miss you, I miss you too. Hi ค่ะ เสียงเหมือนตอนร้องเพลงเลย อินดี้ไม่สบายอะค่ะ แบบว่าเป็นประจำเดือนด้วย แล้วอากาศมันเปลี่ยนก็เลยไม่สบาย คิดถึงทุกวันเลย คิดถึงเหมือนกันนะคะ นอนซมมาหลายวันมากเลย สวัสดีค่ะน้องอินดี้ สวัสดีค่ะ ไม่สบายเหมือนกันเหรอคะ อ้าว ทุกคน อินดี้ไป อินดี้ มันคือว่ากดเชิญพี่ฝ้ายใช่ไหม แล้วอินดี้ไปกดโดนคำว่าเชิญ เอาละ ฉันรบกวนพี่ฝ้ายเวอร์ อินดี้ไปกดเพราะอินดี้เห็นนี่ก็เลยจะเลื่อนดูว่ามันคืออะไรวะ มันดูเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ตาโตเลยแต่มันคือตาจริงๆอะ วันนี้สวย วันนี้ไปถ่ายงานมาค่ะ ติดกลิ่นเหรอคะ ตอนนี้กลัวไม่ให้ติดโควิดก่อนดีกว่า <laughs> สวยจังเลย ขอบคุณนะคะ อ๋อพี่ฝ้ายไม่ว่าง พี่ฝ้ายกดปฏิเสธไม่ว่างไปแล้ว คุณจิ๊บให้กุหลาบ ขอบคุณนะคะ ไม่มีเสียงพูดเลยอ๋อ อาการเป็นยังไงบ้างพี่ฝ้ายทุกคนพี่ฝ้ายป่วย ส่งกำลังใจให้คุณฝ้ายเดี๋ยวนี้ ตอนนี้นะคะคุณสุภาพรมาลีสอน ป่วยเนื่องจากเข้าใกล้สาวๆเยอะในวัน ที่ไปร่วมงานไปแดนมาล่าสุด นี่บอกแล้วอย่าเข้าใกล้ผู้หญิงเยอะ อ้อนเอาอะไรเมื่อกี้ มีคนบอกว่ากล้องไม่ชัด ใช้เครื่องคิดเลขหรือเปล่า แล้วชอบโทรศัพท์สีขาวก็เลยซื้อ iPhone สีขาวแล้วมันไม่ชัด ก็เลยคิดว่า แน่ๆเลยต้องซื้อโทรศัพท์พับๆแล้วว่า ถือสัญชาติไทยค่ะ ข่างเวอร์คิดถึงพี่ฝ้ายก่อนไปต่างประเทศอย่าไปทำผมพี่ฝ้ายต้องรีบหาย เข้าใจไหม รักพี่อินดี้รักเหมือนกันนะคะ mini heart หน่อยค่ะ ให้หนึ่งหัวใจให้สองหัวใจ ให้สามหัวใจ ให้สี่หัวใจ ให้ห้าหัวใจ ให้หกหัวใจ super heart แต่อินดี้เริ่มตัวไม่ร้อนแล้ว ไม่เพิ่มนี่ร้องเพลงแย่มากเลยอะค่ะ เปิดเพราะความหล่อเป็นเหตุใช่ไหมคะ ทำตัวเท่ไง ส่งกุหลาบมาให้ตั้ง9 ดอกนะคุณพัชชา รักนะคะ <coughs> ล้านๆเลยค่ะ ขอรับดวง โอเค เดี๋ยวให้หัวใจใครอะสวยจังอินดี้ไง <laughs> ชื่ออินดี้ค่ะชื่ออินดี้อินดี้จอห์นสันค่ะ ตั้งแต่ น้ำตัวไงดีนะกินอะไรทำไมน่ารักจังส้มตำปูปลาร้าค่ะกับชานมไข่มุก ใช่ข่าวน่ากลัวมีโรคนู่นโรคนี่อีกแล้ว ส่งกุหลาบมาให้เยอะมากเลยขอบคุณนะคะ <coughs> อินดี้ไงที่สวยๆอะ <laughs> ก็อินดี้ไง ที่สวยๆอะ ไม่รู้จัก <laughs> หัวใจล้านดวงเลยเหรอ เอาใจฉันไปเดี๋ยวฉันจะให้ใจทุกคน ร้องเพลงเพราะมากไม่จริงใจ ว้าวมีคนส่งอมยิ้มมาให้รักนะคะ เอาใจพี่อินดี้ไปซะเลย กำลังจะให้หัวใจนะสักครู่ โอเค เอาใจเราไปเลยเราให้ใจ เห็นไหมเงา พี่นี่สวยมาก ขอบคุณค่ะ อินดี้กับน้ำหน้าคล้ายกันจังเลย ทำอะไรอยู่มาไลฟ์กับทุกคนเฉยๆก่อนไปอาบน้ำเพิ่งทำงานเสร็จค่ะ หนูอยากได้หลัวทำไงแม่ ฮะ ช่วยยังไงดีเนี่ย อันนี้เป็นปัญหาส่วนบุคคลนะคะ เข้าใจใช่ไหม สวดมนต์ คนสวย พี่นี่จะกลับมาประกวดอีกไหม ไม่ค่ะ ได้มงใหญ่ไปแล้วค่ะ มีคนให้หัวใจอินดี้ จิ้งจุง ขอบคุณนะคะ พี่นี่3 ขวบ 3 ขวบไม่เกินจริง สวัสดีครับ ปาไปกินทะเลดองกันอินดี้ เฮ้ย มันเป็นของดองหรือเปล่า อินดี้กินอาหารทะเลไม่สุกไม่ได้ ตั้งใจจะฆ่ากันเหรอ ใครเกลียดอินดี้ส่งอาหารทะเลไม่สุกมาได้นะ อินดี้ตายแน่ ถ้าเอาปากกาไปเกาหัว พี่ชื่ออะไรคะ อินดูค่ะ พี่ชื่ออินดูค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผมเป็นอะไร พี่ชื่ออินดูค่ะ you know <laughs> เอาปากกาเกาหัวทำไม เกือบจิ้มตาเลยไหมล่ะ เกาหัวทำไม ไม่รู้ ผมรักคุณครับ รักเหมือนกันครับ ตั้งสีเอาปากกาเกาหัวทำไม เฮ้ย ทุกคนมีใครใช้ซัมซุงฟิปบ้างอ่ะ ทุกคนบอกมันไม่ดีแต่อินดี้ชอบอ่ะ อยากได้ เฮ้ย มันน่ารักนะ มีใครใช้บ้างคะ ทุกคนคะ มีใครใช้น้องรุ่นนี้อยู่บ้างไหมคะ น้องซัมซุงฟิป รีวิวหน่อย อยากให้ลงเดอะสตาร์ล็อกไว้ให้แล้ว <laughs> มันร้องเพลงไม่ได้อะค่ะหนุมานจอห์นสันนี่เธออย่ามาบูลลี่ฉันนะ พี่น้ำสวยขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ หน้าผากรับทรัพย์ อินดี้เป็นคนหน้าผาก เป็นคนหัวเถิกอะ แต่เป็นคนกะโหลกสวยนะ ทุกคนบอก ช่างทำผมทุกคนบอก เชื่อดิ โอ้ยมันค้างจังเลยอะ เมืองไทยเมื่อไหร่จะหนาว ไม่เคยเห็นมันหนาวเกิน 3-4 วันเลยจ้า อยากตัดผมจังเลยจ้า รอไปตัดร้านพี่ฝ้ายดีกว่าจ้า อยากได้แต่แม่ซื้อแท็บเล็ตให้มันเป็นประโยชน์ไงลูก พี่เป็นคนไร้สาระ บางคนใช้แล้วเหมือนเป็นรอย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ยังไม่ได้กลับค่ะ ยังไม่ได้กลับค่ะ ยังทำงานอยู่ ใช้ปีเดียวเปลี่ยนจอ3รอบอยากร้องไห้แต่มันน่ารักนะ เพราะ BTS เป็นพรีเซนเตอร์ อยากได้อ่ะ